กลับมากันอีกครั้งนะคะสำหรับในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยเมื่อวันศุกร์ก็ยังเห็นการแกว่งตัวที่ค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่ว่าก็สามารถปิดบวกไปได้ ห้าจุดสองศูนย์ จุดนะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันสิบสามจุดสองศูนย์ จุด แม้ว่าจะยังไม่ผ่านแนวต้านแถวๆระดับ หนึ่งพันสิบห้า จุดนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจาก sentiment การลงทุนจากภายนอกเนี่ยก็มีโอกาสไม่ใช่น้อยนะคะที่จะขึ้นไปได้ต่อนะคะ ก็ลุ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันยี่สิบ จุด หลังจากที่ตลาดบ้านเราเนี่ยคะหยุดไปเมื่อวานนี้ แต่ว่าในส่วนของตลาดต่างประเทศเองเนี่ยก็มีการตอบรับเชิงบวกต่อรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่ง ออกมาต่ำกว่าที่มองกันเอาไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นได้มากกว่า สองแสนสี่หมื่น ตำแหน่งนะคะ ก็ทำให้คลายความกังวลในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยจะเร่งขึ้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของคาดการณ์เรื่องที่ว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ดูมีความเป็นไปได้น้อยลงนะคะ แม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยรายงานตัวเลขในภาคการบริการเนี่ยก็อาจจะออกมายังดูค่อนข้างสดใส แล้วก็ ในเรื่องของตัวเลขการจ้างงาน ในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำให้นักลงภาพรวมตลาดของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยดูแย่ไปมากนักนะคะ แต่ว่าก็ทำให้ลดคาดการณ์ต่อประเด็นในเรื่องของการที่จะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นแรงหนุนต่อการกลับเข้าลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ขณะที่มองในส่วนของภายในเองเนี่ยก็อาจจะต้อง จับตาในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการลงทุนภาครัฐโดยเฉพาะในส่วนของ โครงการรถไฟฟ้านะคะสามสายรวมถึงในส่วนของ รถไฟรางคู่นะคะก็ มีแนวโน้มจะเข้าครม.ในช่วงกลางเดือนนี้นะคะส่วน ที่อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาก็ มองว่าส่วนหนึ่งจะมีเรื่องของกลุ่มแบงค์ที่มีการจ่ายปันผลช่วงหลังสงกรานต์นะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ดีดตัวพุ่งขึ้นกลับมาอีกครั้งนะคะหลังจากที่เทรดเดอร์เนี่ยคาดการณ์ว่าในส่วนของการที่อิหร่านเนี่ยจะเริ่มกลับมาปรับ เพิ่มการส่งออกน้ำมันขึ้นเนี่ยนะคะก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะกลับมาหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานในวันนี้นะคะทำให้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า วันนี้มีโอกาสที่จะยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสิบ จุดแล้วก็ลุ้นทดสอบ หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ปิดทำกำไรสถานะลองเดิมไปที่ระดับ หนึ่งพันสิบสาม จุดนะสถานใหม่ก็ให้ลอง เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า ที่ระดับ หนึ่งพันสิบสาม จุดนะคะเป้าหมายทำกำไร หนึ่งพันยี่สิบ จุดตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพันสิบ จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็มองว่า สัญญาณทางเทคนิคนะคะ เห็นราคายกตัวขึ้นมาได้เรื่อยๆเหนือระดับ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะคะ ที่เรียงตัวกันแบบ bullish แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ค่าสัญญาณบวกเหนือเส้น zero line นะคะ ดูทางทางเทคนิคเนี่ยมีลุ้นในทางขึ้นนะคะ ในส่วนของซีรีส์ เอ็ม สิบห้า นะคะ ถ้ามูมองในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยแนวโน้มค่าการกลั่นไตรมาสหนึ่งก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มองในส่วนของผลประกอบการ น่าจะออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ ในปีนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีโอกาสอ่อนตัวลงเป็นปัจจัยกดดัน แต่ว่าถ้ามองครึ่งปีหลังเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการเดินเครื่องในหน่วย ยู เอส วี ของโครงการ Phoenix นะคะ ก็ ในส่วนของ ไอ อาร์ พี ซี เอ็ม สิบห้า นะคะ แนะนำให้ลองที่ระดับ สี่จุดสี่เก้า นะคะ หรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไร สี่จุดหกสี่ แต่ขาดทุนหากว่าหลุด สี่จุดสี่ศูนย์ บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ